สวัสดีทุกคน มาพบกับเราตดทะลุฟ้า เราสิพามาเบิ่งอิหยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเด้อ บ้านผู้ใดหลายส่ำบ้านข้อยคอมเมนต์ไว้โลดเด้อ มานั่งคราวเดียวเดะ เปี้ย คิดเบิ่ง นับเบิ่งมีจักโตนี่ ข้อยมานั่งคราวเดียวหนึ่งเดะ โพดโพ ปะล้ำปะเหลือ นั่งปึ๊บมาเลยวิ่ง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 แน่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 เสียบเอาเสียบเอา เสียบซ้ายเสียบขวาเสียบทั่วทีปทั่วแดนเสียบดากเสียบก้นเสียบไปเบิด สองขานี่ส่ายมุมมัมมุมมัมเลย ปานว่าสิหามข้อยลงน้ำลงท่าลงหนองลงดงลงป่าลงหยังเข้าไปทั่วทีปทั่วแดน ปู๊ย พู้นน่ะ เบิ่ง ยกมาทั้งตระกูลเลยเหรอวะนี่ โพดโพโคตรยุง ปู๊ย นี่ยังน้อยเดะนี่ สุดยอดเลย เอาไปผัดกะเพราได้บ่ฮึ เออ พู้นขามันดิ้นเงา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 อยู่ ป๊าด คันมันหามได้นี่มันหามแล้วเดะนี่ มันหามได้นี่มันหามไปเข้ารังมันพู้นแหละ มันไปแจกผู้แจกพี่แจกน้องมัน แจกญาติพี่น้องมันกินเราเดะ โอ้ย ปานว่ามารุมกินโต๊ะจีนหรืองานบุญผะเหวดเอาโลด ปู๊ย สุดยอดอีหลี พู้น ยุงสมัยนี้ยุงยุคนี้เนาะ อู้ย มันก็อดอดอยากอยากเนาะ เออ ยุงนี่ โพดโพ พุ้ย จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่ มักบ่มักก็อย่าว่ากัน มักบ่มักก็แวะเบิ่งแหน่จักหน่อยก็ได้ บ่เบิ่งก็ได้ เลื่อนผ่านก็ได้ ผู้ใดบ่มัก กดหัวใจให้แหน่ก็ได้ เบิ่งบ้านผู้ใดหลายส่ำบ้านข้อยก็เม้นไว้เด้อ